เอาแล้วไง คอมเดย์มั้งที ให้มันได้อย่างนี้ดิ ฟ้าฝน สวัสดีครับผม Golfmawa ในส่วนของการโวคอมเดย์ตัวเนี้ยจะได้ร่างวายโย
Go, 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 go.
เอาจริงงานนี้ก็มันไม่มีอะไรพิเศษมากเลยนะก็เหมือนเดิม ก็ได้จับดัดคูณ3ตอนนี้ผมได้เปิด Star Piece 6 ชั่วโมงเปิดไป แล้วก็เปิดรัวได้ 3 ชั่วโมง incense อีก 3 ชั่วโมง แต่ Star Piece เนี่ยมันน่าจะให้ 3 ชั่วโมงมั่งนะเว้ย ไม่ใช่แบบว่าให้แต่พวกรัว หรือ incense อะไรพวกเนี้ยเนียนต้องปรับนะครับ เห็น Star Piece ว่าคนมีเยอะแล้วเฮ้ย คนมันอาจจะไม่มีเยอะก็ได้นะ เนียนช่วยปรับด้วยนะเว้ย ให้มันเป็น 3 ชั่วโมงเหมือนกันหมดเลย จะได้ไม่ต้องแบบว่า เฮ้ย คุณแบ่งชนชั้นน่ะว่าไอเทมนี้ต้องได้เท่านี้ ไอเทมนี้ต้องได้เท่านี้ คุณเปลี่ยนให้มัน 3 ชั่วโมงหมดเลย เชื่อผม แล้วคุณจะดีเองนะครับ เดี๋ยวมีสายตีอะไรพวกนี้สายจับมอนพวกนี้เขาจะเปย์คุณอย่างหนักเลยนะ เรามาดูภารกิจวันนี้กันดีกว่า ว่ามีอะไรน่าเล่นมั่ง ด้านซ้ายปั๊บ เราได้ไอเทมเป็นลูกขนไก่ power up 5 ครั้ง ผมมีเตรียมไว้แล้วนะ power up 5 ครั้ง นี่ power up นี่นะแจ๊นะแจ๊ทำไมผมถึงต้อง power up ตัวนี้เหรอ คงไม่ต้องบอกนะ ด่านต่อไปอะไร วันนี้เราจะไปแบบสบายๆนะครับ เพราะว่าฝนตก ก็น่านอนอยู่บ้านนี่แหละ ใช้นี่ก็ไม่มี ไม่มา ก็ไม่มี แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมเก็บไว้แล้ว หลายตัวเลย ตั้งแต่ปีอะไรวะ 2018 เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวผมให้ดู กูกะไว้แล้วมันต้องมีท่าใหม่เว้ย
ขอโทษที่มาสายนะครับ แต่ว่าแยกรัชดาลาดพร้าวนี่มันติดโคตร
ตอนนี้มีจับได้ไหม อันนี้โกพัดล้วนๆเลยนะ ผมยังไม่ได้จับเองเลยนะ ไม่มีเลยว่ะ เดี๋ยวโวเปิดล่องเลยดีกว่า D U เดี๋ยวไปดูด้านล่าง เห็นไหม ผมแค่โวไว้ตัวเดียวเล่นๆ นี่ตัวนี้ผมอะไร 2017 เห็นไหม ผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมา ผมคาดการณ์ไว้แล้วเนี่ย เอาแบดมินตันไปกิน ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นมีคนเอาไป PVP กันนะครับ ท่านี้ก็เป็นท่าประจำตัวของผีนะเว้ย มันก็ต้องมีกันหน่อย ท่านี้มันจะแรงมากเว้ย ถ้าเราอ่ะยัดทู่ต่อสู้ได้ถูกตัว ก็ใช่ดิ ถูกตัวดิ ถ้าไม่ถูกก็ไม่โดนดิถ้าไม่ได้นะ นี่เดี๋ยวผมไปดูตัวอื่น ไปดูตัวอื่นบ้างไง มีร้อยไหม มีร้อยอีกไหม นี่ตัวนี้ไปเทรดมาครับผม โวเลยดีกว่า โวเลยดีกว่า ตัวนี้ background ได้สวยๆหน่อย โวให้มันหมดไป เดี๋ยวตอนหลังจะได้แบบไม่ต้องกังวล ตอนนั้นผมไปจับแรดเว้ย แล้วตอนนั้นก็ไม่มีคนเล่นกับผมเว้ย ผมก็เลยต้องไปเล่นคนเดียวใช่ป่ะ พอไปเล่นคนเดียวเสร็จเนี่ย ที่จริงเราต้องมี buddy เอาไว้ trade แล้วคราวนี้ผมก็ไม่มีเพื่อน trade ผมก็เลยเก็บตัวไว้ เวลาประมาณ5โมง6โมงเนี่ย ผมก็หารถกลับบ้านใช่ป่ะ พอหารถปุ๊บถึงบ้านทุ่มกว่า แล้วพอมาดูตัว อ้าวเฮ้ย กูลืมโวชิบหายท่าพิเศษอะไรก็ไม่ได้เลย พอจะไป trade กับเขาก็ไม่ได้ เพราะเราไม่มีตัวเล่น ต่อไป quest อะไรอ่ะ quest ด้านขวามีไหม อันนี้เดี๋ยวผมนัดเปิดไข่กับน้องนะ ประมาณ ช่วงบ่ายๆ พอเปิดไข่แล้วก็ค่อยกด แล้วก็จะมี XP เพิ่มขึ้นนะ อันนี้เป็นหลักสูตร อะไรวะ quest มีแค่นี้อ่ะด้านซ้าย ได้เทนนิส2ลูก แต่ยังดีผมเก็บไว้เยอะนะ ผมเก็บไว้สาย4ลูก และยูโนวาสโตนนี่ผมก็เก็บไว้เผื่อว่าจะมีตัวไหนเนี่ย เป็น com day ผมเผื่อไว้เยอะ ไม่ต้องห่วงเนียน ไม่มีใครเปิดรั้วให้กูเลยวะเปิดเองก็ได้มา เอารัวไปแดก ที่จริงอ่ะตอนที่ผมไม่อยู่เนี่ย เสบ้านผมก็บอกว่านายครับรัวบ้านนายอ่ะเป็นน้ำแข็งนะ นายเปิดหรือเปล่า กูมี ID เดียวกูจะเปิดได้ยังไง ชิบหาย แม่งหาว่ากูมีหลาย ID แล้วก็เปิดเว้ย กูมี ID เดียว ไหนจิ้มมี shiny ป่ะ เฮ้ย100 CP 100จะว่าไปประวัติตัวเนี้ย มันมาจากแคทเปอร์ด้วย อ้าวงง ยังไม่รู้ดิ มันมาจากแคทเปอร์ยังไง พอแคทเปอร์ด้วย มันเข้าไปในบ้าน มันจะมีผ้าม่านเยอะๆเว้ย แล้วมันก็มุดเข้าไปในผ้าม่าน แล้วมันก็หาทางออกไม่ได้เว้ย มันก็เลยหมุน หมุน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 จนเป็นผ้าตัวนี้เว้ย มาดูในส่วนของกระเป๋าจับมอนกันดีกว่านะครับ ที่จริงเนี่ยผมเหลือไว้ประมาณ 3,900 นะ ถ้า com day ตัวนั้นเพื่อนๆอยากได้จริงๆนะเว้ย ผมแนะนำให้เก็บไว้เยอะๆเลยเว้ย ประมาณ 400 ที่นะ จะได้มีเอาไว้ trade กับคนข้างๆเรานะครับ แต่ถ้าไม่มีก็เหมือนผมเนี่ยแหละ คราวนี้เรามาดูกันในส่วนของหน้า shop กันบ้างดีกว่า ว่าจะมีของขวัญอะไรให้เราบ้าง Ultra Ball ฟรี แนะนำว่าให้เหลือน้อยๆก่อนเว้ย แล้วเราค่อยเก็บ เพราะถ้าเก็บตอนนี้กระเป๋าเราอาจจะเต็มได้นะ เอาไว้แบบว่าถ้ายามคับขันเนี่ยไม่มีจริงๆ ค่อยเก็บเชื่อผม Community Day Box น่าซื้อไหม อันนี้ผมก็บอกว่า สำหรับคน PVP สมควรซื้อไว้นะ แต่ถ้าใครไม่สาย PVP หรือว่าจะเอาท่ายากตรงระเบียงอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องซื้อ ในส่วนของบัตร19 บาทเนี่ย เอาตรงนะ ผมไม่เคยซื้อเลยนะครับ เพราะว่าในความคิดของผมนะมันไม่จำเป็นเลยเว้ยว่าเราต้องซื้อนะครับเพราะว่าเราก็จะได้บอลน้ำหอมแล้วก็ไอพีระมิดอะบัตรตีล็อกเก็ตแพนโดล่าอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งผมก็ไม่ได้อยากอะไรเพราะว่าที่บ้านผมล็อกเก็ตขึ้นทุกวันตีลูกน้องครบ6ตัวได้ตีบอลล็อกเก็ต1ตัว ผมก็ตีแบบว่าพุนหมดแล้วอะแล้วสุดท้ายเราก็ได้โยโยนัวโยนัวโยนัว ก็ได้ร่าง3มาแค่นั้นร่าง3เราก็มีอยู่แล้วเราไม่ต้องซื้อได้นะครับ เป็นผมผมไม่ซื้อถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อไปนะครับไม่มีว่ากันนะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำล็อกเก็ตมาซ้ายขวาบนมาทุกทิศครับผมเป็นไง นี่ขนาดผมมีแค่2เสานะบางคนแบบว่าบ้านมี3เสา4เสาโอ้โหยังโดนตำรวจล้อมเลยถ่ายรูป5ครั้งได้ผี5ตัวนะครับ อย่าลืมไปถ่ายกันด้วยนะถ่ายเสร็จปุ๊บเด้ง นะจับ นี่ไหมไม่นี่ เนียนแม่งหลอก เฮ้ยทำไมครั้งนี้มันได้ยากจังวะมันยากผิดปกตินะเนี่ย หรือว่าผมเล่นอยู่บ้านวะ แม่งก็เลยไม่แจกมันรู้เปล่าวะเอาโยนมั่วหมดแล้วกูเอา รีบไปไหนล่ะเฮ้ยใจเย็นพวก แม่งหลบโคตรไวเลย ขยันหลบด้วย ตัวก็ไม่ดี ดูดีได้นี่ยังวะยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยนี่กูยังไม่ได้ลบเลยนะไม่มีหนี้เลย แต่ตอนนี้กูมีหนี้แล้วหนี้ซื้อเกมแม่งหมดแล้วเนี่ย กูเห็นแล้วหงุดหงิดไว3ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขอไปจัดการใน3ตัวนี้ก่อนนะเห็นแล้วแบบว่าคันไม้คันมืออะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นกันเลยดีกว่าว่าผมได้ใช้หนี้กันกี่ตัวหรือว่าจะมีร้อยเพิ่มหรือเปล่า วันนี้ผมอยากจะสารภาพเลยนะเว้ยว่า ผมไม่ได้จับเองซะส่วนใหญ่นะครับผมใช้โกพัสจับนะ แล้วที่ได้มันเป็นยังไง3 6 9 10 ตัว ท้วน ไอตัวใช้นี่ที่ผมจับได้เนี่ย ได้แค่2ตัวเองเว้ยนอกนั้นโกพัสจับเรียบ ส่วนร้อยมีไหม4ดอกจาน เงียบเก็บวันนี้ไม่มีครับวันนี้ไม่มีอะไรพัฒนาเกิดขึ้นนอกจากใช้นี่เอาจริงนะเว้ยวันนี้กูต้องได้ไปสวนน่ะไม่ก็ไปห้างเว้ยนะถ้าบรรยากาศ มันเป็นใจหรือว่าสถานที่มันเอื้อมหน่วยเนี่ย เราก็จะได้ตัวที่ดีกว่านี้ตัวที่เยอะกว่านี้ใช้นี่ที่เยอะกว่านี้นะครับไม่ได้แค่นี้นะอันนี้แค่จับแค่ในบ้านนะก็ได้ แค่10ก็ผมก็ว่าแค่นี้ก็พอดีแล้วนะสำหรับคนที่มี ID เดียว เราก็ไม่ได้เทรดกับใครไง กว่าจะได้เทรดเนี่ย ก็รอไปสัก 2 เดือน 3 เดือนนะกว่าจะได้เทรด เพราะว่าคนตอนนี้ก็กักตัวกันใช่ป่ะ โควิดมันก็ยังไม่นิ่ง เราก็ยังออกไปไหนมาไหนไม่ได้ง่ายๆ ออกไปก็ต้องระวังตัวต้องใส่แมสนะ ปิดปาก ห้ามหายใจ ใช่ละ ส่วนไอเทมเสียอะไรไปเยอะไหม ไหนบอล ตอนแรก มีประมาณ 300-400 ตอนนี้เหลือ 40 นะบอลแดง เห็นปะ ส่วนบอลน้ำเงินกับบอลดำเนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้เลย เพื่อนๆก็ยังเห็นอยู่ว่า มันลดไปนิดหน่อย และในส่วนของ Pokemon Go Battle นะเว้ย ผมได้ข่าวว่า Pokemon Go เนี่ย ในปีหน้า 2022 เขาจะจัด Pokemon Go Champion Series นะเว้ย เป็นซีซั่นแรก ให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ย ได้มา Battle กันเว้ย ใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดกันได้ที่ Pokemon Go นะครับ มันมีรายละเอียดเยอะๆ เป็นไงบ้างทุกคน ได้ shiny กันเท่าไหร่ ได้กี่ตัว อยากขิง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเว้ย นะ ไม่สถานหรอกเว้ย ส่วนใครได้100หรือว่าจับกันที่ไหนบ้างก็ช่วยแนะนำกันด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีผมอาจอยากจะไปแถวนั้นก็ได้ เผื่อจะได้100กับคุณบ้าง แล้วก่อนจากกันนะครับ ขอฝากร้านใน IG นะครับ golf_mawa นะครับ มีเสื้อหลายแนวนะครับ ด้านหลังนี่ผมก็ขายนะ ถ้าอยากซื้อก็ตัวไหนก็วงไป แล้วเดี๋ยวไปคุยกันในคอมเมนต์หรือว่าแชทมาได้ INSTAGRAM หรือว่า Facebook ก็ได้ ใครสะดวกทางไหนก็แชทเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว เขาก็ต้อง ไอ้เหี้ยมันไปยืนยิมกันแล้ว ทุกคนครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปยืนยิมก่อนนะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยนะเว้ย ขอตัวก่อน ไป แล้วอย่าลืมนะ อันเนี้ยมันไม่ใช่ผีกะโหลก มันคือผีน้อยแคทเปอร์เว้ย ที่มันอยู่ตรงกลางขาวๆอะ